ต่อไปนะคะเราก็จะมารับชมการแสดงฟ้อนไตนะคะ ค่ะการฟ้อนไตนะคะเป็นศิลปะการร่ายรำที่แสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่หรือชาวไตในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แสดงออกถึงความอ่อนช้อยงดงามบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชาวไทย มีความสุภาพอ่อนน้อมถวายความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ความพร้อมเพรียงในจังหวะการร่ายรำความละเอียดอ่อน ประณีตของท่วงท่าในการร่ายรำโดยพ่อครูอาจารย์แก้วทองเขียวเป็นผู้เรียบเรียงเพลงประกอบการฟ้อนคุณแม่ละยินทองเขียวเป็นผู้ออกแบบท่ารำค่ะการฟ้อนไตได้มีการเผยแพร่และแสดงในงานต่างๆอาทิงานทำบุญ ออก
ทำเอาอันนี้เสียเลย
และต้อนรับ
นะครับสำนักงานพัฒนาสังคมแรงงานจังหวัดหน่วยงานคลังก็มาร่วมนะครับสืบสานประเพณีที่ดีงามท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราด้วยนะครับอีกสักครู่ครับเราจะมีการแสดงที่หน้า ชาเล่แห่งนี้นะครับ
มีการแสดง เข้ามาหาละ
เดี๋ยวภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเตรียมไว้เลยนะครับ
น้องพร้อมจะเดินไปถ่ายก่อน คุณก็
ครับนี่คือชุดรำกลองมองเซิงนะครับมองนี่แปลว่าภาษาไทยกลางเรียกว่าท้องครับไทยใหญ่เรียกว่ามองเซิงนี้หมายความว่าชุดนะครับ มองเซิงก็คล้องชุดนี่ นะครับเป็นประเพณีถ้าว่ามีปอยงานบันเทิงโดยเฉพาะงานออกพรรษาเอ่ยงานบวชลูกแก้วหรือว่าปอยสร้างรองนะครับหลายๆเทศกาลนี่นะครับจะมีการรำกลองมองเซิงนี้กลองก็ยาวผสมผสานกันนี่ครับอาจารย์ ครับรำกลองมองเติงชุดนี้นะครับจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับก็ทุกปีครับเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนร่วมกับพี่น้องชุมชนก็จัดงานประเพณีออกพรรษา หรือประเพณีปอยเหลิน11นะครับ
แรกคนยังรออยู่ ทางนู้นเลยเดี๋ยวนี้มาฮอดย่นมานี่หมดแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ เสียงปรบมือให้กำลังใจนะครับ
เดี๋ยวเขาเหยียบลูกเนาะ เขาเหยียบตัวเขาเหยียบตัวตัว แต่เขาเหยียบลูกเนาะ ไปจับแม่มาละ โตโตลูก ไหน โอ้ แล้วก็
<laughs>